ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเพื่อใครนะ แค่เป็นคุณ ก็พอแล้ว Just for you โลกข้างนอกมันโคตรวุ่นวาย เห็นคุณเดินมาเหมือนแบกทั้งจักรวาล รอยยิ้มที่ฝืนมันฟ้องทุกอย่างว่าใจคุณมันล้าจนแทบไม่เหลือแรง ทุกคนบอกให้คุณต้องเก่งกว่านี้ ต้องไวต้องแรงต้องชนะให้ได้ แต่ไม่มีใครถามเลยสักครั้งว่าข้างในคุณโอเคหรือเปล่าในวันนี้ ผมไม่ได้มาเพื่อเปลี่ยนคุณ ไม่ได้มาแก้ชีวิตให้ดูเท่ แค่อยากอยู่ตรงนี้ข้างๆ ในวันที่คุณไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้นเลย ไม่ต้องรีบไม่ต้องฝืน ถ้าวันนี้มันหนักเกินจะยืน แค่พักหายใจตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะยืนแทนคุณเอง ผมจะโอบกอดคุณด้วยความอบอุ่น ไม่เร่งไม่ดันไม่ต้องพิสูจน์ No rush ปล่อยเวลาให้หมุน แค่เป็นคุณก็เพียงพอแล้วคุณ ผมจะพาคุณกลับสู่ความสงบจากโลกที่มันทำให้คุณสับสน สร้างมุมเล็กๆ ที่มีแต่รัก เป็นที่ที่คุณไม่ต้องสวมหน้ากากอีกต่อไปเออไม่ต้องวิ่งตามใครเหนื่อยหอบ คุณไม่ใช่แค่โลกมันรีบเกินไป ในสังคมที่วัดกันด้วยยอดไลค์แต่สำหรับผมคุณมีค่ามากกว่านั้นทั้งใจ บางคืนคุณเงียบไม่พูดอะไร ไม่ใช่ผมไม่รู้สึกแต่พูดไม่ไหว ผมเห็นทุกแผลที่คุณซ่อนแม้คุณไม่เคยอธิบายให้ใครฟังสักครั้ง คุณสมควรได้ความจริงใจ ไม่ใช่รักที่มาแล้วก็หาย I'm right here ไม่ไปไหนต่อให้คุณพังแค่ไหนผมก็ยังอยู่ข้างๆ ถ้าคืนไหนมันหนักเกินทน และคุณไม่อยากเจอใครทั้งโลก แค่เปิดไฟดวงแรงๆแล้วรู้ไว้ตรงนี้ยังมีผม yeah, yeah, yeah. ผมจะโอบกอดคุณด้วยความอบอุ่น ไม่เร่งไม่ดันไม่ต้องพิสูจน์ No rush ปล่อยเวลาให้หมุน แค่เป็นคุณก็เพียงพอแล้วคุณ ผมจะพาคุณกลับสู่ความสงบจากโลกที่มันทำให้คุณสับสน สร้างมุมเล็กๆ ที่มีแต่รัก เป็นที่ที่คุณไม่ต้องสวมหน้ากากย่อต่อไป
เราจะสร้างโลกใบเล็กๆที่ไม่มีใครตัดสินว่าใครผิดถูก ไม่มีเสียงเปรียบเทียบไม่มีคำดูถูก มีแค่ความจริงใจที่ไม่ต้องพูดก็รู้ ห้องเล็กๆกับไฟสลัวเสียงเพลงเบาตอนดึกดื่น yeah แค่มีคุณนั่งอยู่ตรงนั้น ก็เหมือนทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหวไปชั่วคืน คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบไม่ต้องเป็นเวอร์ชันที่ใครต้องการ แค่เป็นคุณในแบบที่เป็นมันมีค่ามากพอแล้วสำหรับผม แม้โลกจะวุ่นวายแค่ไหนมุมเล็กๆนี้ยังปลอดภัย ที่ที่คุณไม่ต้องเก่งไม่ต้องชนะใครไม่ต้องอธิบาย You deserve love, every part of you, even the night you feel not good enough. ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเปลี่ยนใจ Just stay right here, just stay alive.
ผมจะโอบกอดคุณด้วยความอบอุ่น ไม่แรงไม่ดันไม่ต้องพิสูจน์ No rush ปล่อยเวลาให้หมุน แค่เป็นคุณก็เพียงพอแล้วคุณ ผมจะพาคุณกลับสู่ความสงบจากโลกที่มันทำให้คุณสับสน สร้างมุมเล็กๆ ที่มีแต่รัก เป็นที่ที่คุณไม่ต้องสวมหน้ากากอีกต่อไป ผมจะโอบกอดคุณด้วยความอบอุ่น ไม่แรงไม่ดันไม่ต้องพิสูจน์ No rush ปล่อยเวลาให้หมุน แค่เป็นคุณก็เพียงพอแล้วคุณ ผมจะพาคุณกลับสู่ความสงบจากโลกที่มันทำให้คุณสับสน สร้างมุมเล็กๆ ที่มีแต่รัก เป็นที่ที่คุณไม่ต้องสวมหน้ากากอีกต่อไป
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเพื่อใคร แค่เป็นคุณก็พอแล้ว Just the way you are.